Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้แม่อุ๊แอบซื้อหมึกกรุบไปให้ออมเล็ตกิน ส่วนเฌอเบ็ทกินอะไรดีเนาะเขาจะกินหรือเปล่า เอานี้ไปให้เฌอเบ็ทดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าจะน้อยใจไหม เพราะว่าอันเนี้ยสิบบาทของพี่ออมเล็ตยี่สิบห้าบาทนะคะ
อยาก
ไม่อาม่าจะกินเองม่าจะกินเอง
มาจะกินเอง
นี่แม่อุ๊แอบซื้อหมึกกรุบไปให้ออมเล็ตกิน
ไม่เราซื้อของลูกบ้าง เอาเมเมื่อมีไหมคะ
ไม่ไม่เอาค่ะ
มามาขอซื้อของหนูแป๊บนึงนะ
ทำดีๆค่ะ
ขอซื้อของหนูแป๊บนึง
ไม่ซื้อแล้วเฌอเบ็ทไม่ซื้อแล้วค่ะ ไปค่ะซื้อกินเองก็ผิดเหรอ อุ้ยหล่นซื้อกินเองก็ผิด มีออมเล็ตนะถ้าเขาเอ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 าไปขึ้นรถค่ะ รออะไรคะ ดูดูมีคนขี้หงุดหงิดนะ อุ้ยฝนตกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเร็วๆขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถ ฝนตกค่ะ ฝนตก
มีช่องอะไร
ช่อง Omelet Kids Club
ไปค่ะ ทุกคนคาด belt ให้เรียบร้อยนะคะ
น้องก็เห็นบ้านดิ
ไปฝนตกแล้วเพื่อนๆอุ้ย
น้องจะไปเห็น
ห้าสิบแล้วเร็วๆเร็วๆ
อาสิอะไร
ห้าสิบแล้วไงหกโมงห้าสิบแล้ว
ครับ
เร็วเร็ว
ยังพอทันยังพอทัน
ทันไหม
พอแล้ว
ใส่ belt ให้เรียบร้อยค่ะ ใครยังไม่ใส่
พี่เหม่ง
belt
พี่เหม่งไม่ใส่
เดี๋ยวถ้ามันดังตืดตืดตืดนะ
ติด
นะ
ติดติดตะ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 
โอ้ยฝนตกแล้วอ่ะ แต่เราก็มาแต่เช้านะ ไม่โดนฝน ไม่โดนฝน ไปค่ะ ไปกันต่อเลย
ดูดูดูกล้องสิ
แม่อูซื้อหมึกกรุบมากินด้วย
เพราะเชเบตรู้
รู้ว่าอะไรคะ
รู้ว่าแม่อูซื้อมากินไง
แม่อูซื้อมากิน
แล้วนะเชแล้วแม่อูก็จะเอาอวดคนอื่น
อวดลูกไง ไม่ต้องอวดคนอื่นหรอก ใครไม่ได้คาด belt
พี่ยำเบรก
แล้วเฌอเบ็ทคาดหรือยัง
ค่ะแล้ว
เฌอเบ็ทเอาอะไรไปคาด ไหนคาดที่ตัวหรือเปล่า อ๋อ เก่งมากดูออมเล็ตก่อนออมเล็ตรีบใหญ่เลยนะ เออ
นี่นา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 เปิดแล้ว
อืม ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ แล้ววันวันนี้เขาเอ่อมีเรียนศักยภาพไหมคะ
ไม่มีติว
ติวสอบเลยนะ อืม แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะติววิชาอะไรเขาบอกมะ หรือว่าเราเรียนคาบวิชาอะไรเขาก็จะ
บางห้องก็บอกบางห้องก็ไม่บอก
อ้าวแล้วเฌอเบ็ทอ่ะ
มันเป็นบอก
แล้วเฌอเบ็ทบอกไหม
เมื่อวานเมื่อวานติววิทย์วันนี้ติวสังคม
เมื่อวาน
เอ้ยมีคนแอบ
เมื่อวานเมื่อวานติวสังคม
เหรอแล้วลูกเอาสังคมไปไหม ฮะหนูเอาไปไหม
เอาไปแต่ว่าเอาไอ้กระดาษที่ครูทำให้
อ๋อที่เขาเขาตีวันนั้นเหรอ แล้วกลับมาแม่อุไปทำงานอย่าลืมอ่านหนังสือกันนะรู้หรือเปล่า
แม่อูทำงานกันเหรอ
อ๋อชอบไหมพ่อเอ็มไปรับอะ
ไม่
ทำไมอะ
พ่อไม่
อยากให้มามา
ป๊าป๊าไปกับ
โอ้ย ให้พ่อไปมั่งเหอะให้พ่อทำหน้าที่บ้าง
ไม่
ออมเล็ตอะ
แต่มาม่า ให้เวลาป๊าป๊าแทบไม่ได้เล่นสวนเลย
ฮะ
ตั้งแต่วันที่โดนแทกแล้ว
หมายถึงอะไรนะ
แทบไม่ได้เล่นตรงสนามหญ้าเลย
เออไม่ต้องเรียนไม่ต้องเล่นแล้วสนามยงสนามหญ้าโตแล้ว อืม ไม่ต้องเล่นด้วยอ่ะม้าก็อยู่ม้าก็ไม่เคยให้เล่นเล่นแค่แบบ ครั้งสองครั้งเองมั้ง ให้ยืนดูแล้วก็กลับบ้านร้อนอ่ะ แล้วหมึกกรุบนี่ทำไงดีกินคนเดียวหมดไหมหมาม้า
ไม่หมด
ต้องแบ่งไหม
ต้องแบ่ง
แบ่งใครบ้าง
แบ่งน้องชิเบะกับพี่อเมริ
น้องเฌอเบ็ทเอาอันไหนอ่ะ
น้องชิเบะคนนี้ไง
น้องเฌอเบ็ทอ่ะเอาอันไหนอ่ะ
น้องชิเบะเอานี้
น้องเฌอเบ็ทต้องเอาอันนี้เหรอ ไม่เอาอ่ะมันต้องคนละถุงอ่ะ ต้องคนละถุง ถุงส้มถุงหนึ่งถุงแดงถุงหนึ่งต้อง ต่อคนแบบเนี้ย
ไม่อันนี้เอาอันเดียวที่เหลือก็เอาอันเดียว
ไม่ไม่ได้มามาซื้อมาเป็นถุง มาเลือกให้ละได้ไหมอ่ะ
เชอรี่ดูแล
ได้
อันนี้ให้พี่ออมเล็ตไหม
ได้
อันนี้ให้น้องเฌอเบ็ทไหม
แล้วเชเบตก็เอา เชเบตแล้วเชเบตก็เอาซองมือกลุ่มสีส้มอ่ะ
ได้
สี่อันให้พี่สอง
อ๋อออมเล็ตมันต้องคนละถุงไงลูก ฮะ ต้องคนละถุงสิ จะมาบงมาแบ่งได้ไงถุงใครถุงมัน เออทำดราม่าหรือไงอ่ะ
ถ้าหนูไม่เป็นใจ
อ่ะสมมติอ่ะอันนี้ให้ออมเล็ตให้เฌอเบ็ทอ่ะ
ไม่เอาหนูไม่กินเผ็ด
เอาให้เฌอเบ็ท
หนูไม่กินเผ็ด
มันก็เผ็ดเหมือนกัน
มันก็เหมือนกันเอาไหม
พ่อหนูไม่ชอบกินเผ็ด
โอ้โห ต้องรีบไปให้ได้เลยเนาะ อืม อ่ะเฌอเบ็ทอันนี้ของน้องเฌอเบ็ท
ไม่หนูกินไม่ได้
อ่ะ อันนี้ให้พี่ออมเล็ตแต่ว่าให้พี่ออมเล็ตแบ่งให้น้องเฌอเบ็ทสามห่อ
ไม่
พร้อมอ่ะ
ไม่
แม่โอ้ซองสีเหลือง
อ่ะ อ่ะแบ่งกันอันนี้ของแม่อุคนเดียวแล้วกันอืม
คนละสามอัน
ทำไมเฌอเบ็ทไม่กินอันนี้
อันเผ็ด
อ่ะอะไรเนี่ย
ให้ลูกกินไหมล่ะ
นั้นก็ให้น้องไปเลย
ไม่เอา
สี่
สี่
แต่ของเฌอเบ็ทเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเสื้อเปื้อน เอามา กลับมาค่อยกิน
มาขอ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
กลับมาค่อยกิน
ไม่เอา
อันนี้ให้พี่ออมเล็ต
ขออันนึงเสื้อไม่เปื้อน
จริงเหรอ เอาอันเดียวพอนะ
ไอ้กระโดดแล้ว
Okay.
สี่ห่อ เฮ้ย ทำไมเหลือแค่สามห่ออ่ะ
นี่อยู่นี่
เอาอันเดียวพอนะ อันนี้ของเฌอเบ็ทนะ โอเคไหม โอเคป่ะ อุ้ยทำไมแค่ขี้มูกแบบนั้นน่ะ น่าเกลียดมาก ออมเล็ตโอเคไหม พอใจไหมในสิ่งที่ตัวเองได้ แล้วแต่คืออะไรอ่ะ
แต่คือบาบาบา
โอ้ รถติดมากเลย ไม่ได้ไปสักทีเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วย SHERBET FUNNY ด้วยครับบายอ่ะ
สวัสดีครับค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
อ้าวไม่ใช่เชอ
บายบาย บายบาย
อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะคะ
ค่ะ ช่อง Omelet Kids Club ค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะฝนตกด้วย
เชอร์เบตฟันนี่ด้วยค่ะ เชอร์เบตฟันนี่ด้วยกดไลค์ด้วย
ค่ะ ช่อง SHERBET FUNNY กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วย ดูกันเยอะๆนะคะ
กด subscribe ด้วย
โอเค บ๊ายบาย